สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผมมื้อนี้ก็ได้เมนูนี่ครับผม โครงไก่ครับผม <laughs> จักสิเอิ้นว่าอย่างนี้ บ่ได้เป็นโตนะครับ เป็นโตบ่ดีหรอกครับ แต่เป็นโครงนะครับนี่ครับพี่น้องเนี่ย เป็นโครงนี่ก็เนื้อเนื้อหลายอยู่ครับผมมีแต่เนื้อครับ ตูดก็ยังครับ คอ นี่ครับ ซื้อเอาโครงมันมาครับบ่เคยกินจักเทื่ออยากลองนะครับ พี่น้องครับ ซดน้ำร้อนๆบัดนี้ มันก็บ่ร้อนปานใดแล้วล่ะครับ <laughs> เริ่มเย็นแล้วล่ะครับ มาๆครับบ่เว้าหลาย แล้วก็มีแจ่วครับแจ่วสองอย่างแจ่วปลาแดก กับแจ่วบักพริกครับพริกจี่นะครับผม มาๆครับพี่น้องข้าวเหนียวห้าบาทคือเก่าครับ <laughs> สิบบาทกินบ่หมดจักเทื่อครับผม นี่ครับผมห้าบาทโอ้โห ขอโทษครับ <laughs> ดีบ่กิ้งลงข้างล่าง <laughs> มามาครับผม โอ้ยมัวแต่โซ่เข่าดีบ่ตกลงข้างล่าง <laughs> ตกลงข้างล่างก็เก็บกินคือเก่าแล้วครับผม มามาครับ จำแจ่วปลาแดกก่อนนะนี่แจ่วปลาแดกเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ เป๊ะเข้าไปครับ อืม กระเทียม ตบด้วยผักกาดหืน ไปหาซื้อผักสะแงงบ่มีมื้อเนี่ย เขาบอกว่าปลูกนำบ่ทัน <laughs> แม่ค้า อืม น้ำออกเปรี้ยวๆหน่อยนึง ส้มๆ ครับ อืม ตูด ที่กินแบบนี้แหละครับ ตูด จ้ำเข้าไปเจียวปลาแดก เก้าห้าบาท <laughs> มันมีด้วยครับเนื้อ เนื้อล้วนๆ อืม บ่แม่นว่ามันมีแต่โครงเด้ครับ โอ้เนื้อมันเต็มนะครับพี่น้อง โอ้ เนื้อหลายครับ เนื้อทั้งนั้นเลยครับ ต้มแบบต้มโครงนะครับ อืม สิทิ่มเสียดายแล้วนี่ครับเนื้อเต็มนะโอ้ยโอ้ยหลุดมือ <laughs> พอ เยอะแยะ เนื้อทั้งนั้นเลยครับ อืม คอครับ ปิดไฟด้วยครับ ปิดไฟเปิดแต่ไฟส่องหน้าครับ <laughs> แต่มันหน้าดำ แซ่บคือเก่า วางไว้นี่แหละ ไว้ให้แมวครับ <laughs> จำเจียวปลาแดก ของมักครับ อืม ทีแรกมันอุ่นๆร้อนๆอยู่ครับ พัดลมเพดานเป่ามันเลยเย็นครับ โอ้เนื้อ มันเป็นโครงไก่ต้มโครงไก่นะครับ ไว้ให้แมว เนื้อทั้งนั้นนะครับ เสียดายน้ำมันเย็นก่อน ไว้ให้แมว <laughs> ม้างก่อนครับม้าง <laughs> เนื้อทั้งนั้นนี่ครับนี่นี่นี่ เปื้อนมือ เมนูเปื้อนมือครับ เนื้อครับ กินบนสุภาพก็จะว่ากันเด้อครับ เป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> แห่งกินครับ ดีดไปเปื้อนไปหมดละ เนื้อ เนื้อครับ พอ โอ้ เอาครับผมครับสำหรับคลิปนี้กะ ต้มโครงไก่ครับ บ่มีอย่างหลายครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ